วิธีเก็บหอมที่ถูกวิธีจ้ะ ให้ลอกเอาใบทางใต้เด้อจ้ะ ห้ามเด็ด ถ้าเด็ดมันสิหย่อลงเลยจ้ะ มันก็สิบ่งาม มันก็สิบ่แตกกอต่อไปอีกจ้ะ ให้ลอกเอาใบทางใต้ออกจ้ะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เฮ็ดให้เพิ่นแตกกอไว กะ ถ้าเพิ่นเริ่มแทงยอดใหม่ก็ลอกใบเก่าออกได้เลยเด้อจ้ะ หอมเราจั่งสิงามไว ผู้ที่ปลูกบ่ขึ้นก็คือต้องเพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยนำเด้อจ้ะ พามาเฮ็ดกับข้าวต่อจ้ะ เมนูคั่วไข่ใส่หอม ใส่แต่ชูรสกับน้ำปลาจ้ะ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำสะอาด น้ำเดือดก็เอาไข่ลงไปเลยจ้ะ เมนูนี้ง่ายง่ายจ้า เมนูลดความอ้วน ลดไปลดมาฮอดแปดสิบกิโลแล้วจ้า มาเด้อมากินนำกันพี่น้องข้าวร้อนร้อนจ้า ใส่ได้ทุกเมนูจ้าใบหอมของเรา ปลูกขยายพันธุ์ไว้ต่อเรื่อยเรื่อยอีกจ้าพี่น้อง